โหลโหล test test โหลโหลโหล test โหลโหลโหล test test ได้ยัง โอเคได้แล้ว ก็นะครับ ผมก็ นี่คือ map อันนี้นะครับ ผมขอร้องให้โอ๊ตมาช่วยสร้างนะครับ นี่คือ map อันนี้นะครับ เป็น เดี๋ยวบอกกับโอ๊ตอีกทีนะครับ แต่ว่าผมจะบอกให้นะครับ ก็คือ อันนี้ผมพูดใส่ไมค์ผมไม่ได้มองโทรศัพท์ แล้วผมก็กดอันนี้ไว้เดี๋ยวมันดับเดี๋ยวผมต้องอัดใหม่ อัดใหม่3รอบแล้วครับ ก็นะครับมันจะเป็นแมปกับห้องอันนี้นะครับ แล้วให้คนเหมือนมาซ้อมนะครับ มาเล่นกิจกรรมอะไรวะ มาเล่นกิจกรรมหลบฝนระเบิดนะครับ หลบฝนระเบิด แต่ก็ยังไงนะครับ ก็ผมขออนุญาตเช็คในคลิปนี้นะครับ ไม่ได้คลิปอื่นแต่ขอคลิปนี้นะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ย เดี๋ยวก็จะลบแมปทิ้งนะครับ ถึงแม้จะตั้งใจสร้างสักแค่ไหน แต่ผมก็จะลบแมปทิ้งนะครับ เพราะว่ามันจะไปติดอันนั้น และถ้าไปให้คนอื่นแล้วก็แล้วแต่คนอื่นที่เซฟไว้ล่ะครับ ว่าเขาจะทำยังไงนะครับ ก็แค่นี้แหละครับสำหรับแมปนี้แต่ไม่ใช่คลิปนะครับถ้าจะเล่นกับคนอื่นนั้นนี่ผมกดไม่ติดครับ
พี่หยุดก่อนเถอะ
ครับกดไม่ติดครับ
นี่ก็มันจะไปน้อยคิดแหล่งระเบียบร้อนนะ
อ๋อครับ ก็สำหรับคลิปนี้แหละครับ ถ้ายังไงถ้าผมเล่นอะไรนี่ multiplayer ได้เมื่อไหร่ผมก็จะมาเล่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไปภาคกิจกรรมแบบแล้วนะครับ ฝากถึงโอ๊ตด้วยนะครับ ว่าช่วยต่อเติมแมปหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ก็จบครับ